นี้เป็นจานจอนะครับ ตัวนี้เป็นจานจอ เดี๋ยวเรา test จานจอ ตัวจานจอตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดรุ่นใหม่เป็นโมดูลที่ทันสมัยที่สุดตัวนี้กล้องจิ๋วจิ๋วเล็กมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นโมดูลที่ทันสมัยมากที่สุด จะไม่เหมือนตัวเก่า แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันที่เสียง ตัวนี้เป็นโมดูลใหญ่ โมดูลใหญ่เสียงจะไม่เพราะ นี่มาดู เสียงจานจะเป็นแบบนี้
ลองเทียบนะ อันนี้คือตัวเก่า
ตัวเก่า
เออว่ะ เพี้ยนจริง
เห็นไหมครับ เสียงจานมันจะไม่เพราะ มันจะไม่เหมือนโมดูลตัวใหม่ โมดูลตัวใหม่เนี่ย วงจรที่ใส่ไปมันเล็กนิดเดียวนะครับ เล็กนิดเดียวเสียงจานจะเป็นแบบนี้
เออแตกต่างว่ะ
เห็นไหม ทีนี้เรามาดู วิธีการดูแล้วกัน เอาเป็นลูกข้างเล่นลูกขาวเลยไอ้ตัวยากๆนี่นะครับ น่าเขย่ามั่วๆกดรีโมทดูเหมือนกัน มันก็ใช้กดรีโมทดูได้ไกลนี่เห็นไหม แบบนี้เล่นอะไร แบบนี้เล่นอะไร6นอนตามสูตรที่ช่างบอยสอนไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วบอกว่า6นอนให้เล่นอะไร4กับ3กัก4
อ่า
3ยังไงก็ไม่หลุด เห็นไหมแบบนี้ก็มีกำไรถูกต้องไหมแบบนี้ก็มีกำไรแล้ว
อ่าเอออย่างนี้
ไปต่อ ให้ดูแค่6 3 2นะ
สองนอน
2นอน
หกเอียว
เห็นไหมครับ ให้เล่น6กับเอี่ยวนะครับ
อ่า
2นอนให้เล่นกับ6กับเอี่ยว แต่ถ้าเกิดคนชำนาญแล้วเขาจะเล่นเบอร์เอี่ยวเลยเปิดนี้
เพราะอะไรพี่
มันมีตัวล้มของมัน แต่เอาแค่2นอนพอ เอาแค่2นอนพอให้กัก6เอี่ยวไม่มีหลุดกินเราไม่ได้แน่นอน
อ๋อ แล้วก็เรื่องนี้แทงเอี่ยวได้เลย
นะครับ มาดูเปิดถัดมานะ
อืม
ให้ดูสัก3เปิดเอาพอเข้าใจนะ นี่จานจอตัวนี้เสียงจานเสียงอะไรเพราะ
โอ้โห เบอร์ห้า
อันนี้เบอร์5แต่มันมีแปลกๆเห็นไหมตรงแลบตรงนี้มัน3เฉียงขวา
เออเออว่ะมีตรงนั้น
มันมีแลบตรงนี้เป็น3เฉียงขวาให้เล่น6กับเอี่ยวไม่มีหลุด ให้เล่น6กับเอี่ยวใครเปิดเนี้ยใครเล่นเบอร์5มาแล้วก็ยักสิใครเล่นเบอร์2มาแล้วก็ยักสิ ใช่ไหมไม่มี5กับ2แน่เปิดเนี้ยยังไง5กับ2ไม่เกิดแน่ เป็นไปได้กับ6กับเอี่ยวกัก6เอี่ยวใครยัก5ใครเล่น5เล่น2มาเรายักหมดตัวเลย เห็นไหม
เออ
นี่จะประมาณนี้วิธีการดูง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบงานสวยๆนะครับงานที่เอาไปวางงานสวยๆคนที่มาแอบเล่นจานเราแบบเนี้ยเราเป็นเจ้าของบ้านเราคนมาเล่นนี่เลยผมแนะนำเลยตัวใหม่ล่าสุดเลยจานจอฝังกล้องไว้ในตัวนี้ แม่เหล็กตรวจไม่เจอเวลาเอาแม่เหล็กไปตรวจนี่ตรวจไม่เจอ
แล้วข้อดีคือไม่ใช่อะไรหรอกเสียงมันเพราะ
ข้อดีนี่เสียงมันเพราะมันฟังไม่ออกหรอกว่างานหรือไม่งานเสียงมันเพราะแบบเนี้ย
ลอง ถ้าเกิดใครอยากฟังอีกรอบกอคลิปกลับไปนะครับแล้วลองไปฟังเทียบกันดู
ลองไปฟังเทียบกันดูกับตัวใหม่โอเคฝากไว้ด้วยคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการดูลูกข้างนะครับลูกขาวลูกใสลูกใสมันดูง่ายไม่ต้องไปสอนกันหรอกแต่ลูกขาวเนี่ยจะซับซ้อนนิดนึงฝากไปด้วยนะครับช่างบอยพระราม2ช่างบอยเป็นคนเดินเล่นจริงนะครับสามารถอธิบายเรื่องที่เข้าใจยากๆให้คนปกติเข้าใจง่ายๆได้การพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
อ่า